สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ช่วงนี้การงานการเงินความรักสุขภาพของท่านเป็นยังไงบ้าง และสิ่งใดจะนำมาซึ่งคำว่าข่าวดีและโชคลาภสำหรับท่านใดนะคะที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านคะในเรื่องของการงานเป็นช่วงจังหวะที่ท่านนั้นจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่ไม่ค่อยจะติดที่นะคะถึงแม้ท่านไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องออกไปทำงานนอกสถานที่ก็จะมีเหตุการณ์ที่ต้องเดินทางเรื่องงานแต่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆสำหรับท่านใดที่กำลังตั้งใจเอาไว้ว่าจะเดินทางเพื่อติดต่อเรื่องสำคัญจะประสบความสำเร็จนะคะช่วงนี้ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์มีเรื่องราวคาดไม่ถึงเกี่ยวกับการงานงานเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างงานจะไม่นิ่ง งานจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางท่านได้รับผิดชอบอะไรใหม่ๆมีบางท่านได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ต่อมาท่านจะมีการพูดคุยพบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตา ถ้าทำงานก็อาจจะได้พบปะอาจจะมีการประชุมงานคุยงานกับคนในที่ทำงานนะคะมีการนำเสนอนู่นนี่นั่น และที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่า ชาวลัคนาเมษช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คือเป็นคนที่ปากไวเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา และใจร้อนด้วยฉะนั้นท่านจะต้องระวังคำพูดมีสติอยู่ตลอดเวลาอย่าใจร้อน ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดไม่จำเป็นไม่ต้องนำเสนอแล้วท่านจะมีความรู้สึกว่าการที่ท่านอยู่นิ่งๆกลับส่งผลดีกับตัวท่านนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงาน ประจำช่วงนี้จะมีคนมายั่วยุอารมณ์ท่านทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดโมโหค่อนข้างที่จะบ่อยจะได้ฟัง คำพูดที่ไม่ดีจะได้เห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นฉะนั้นต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างพ่อค้าแม่ขายทำงานเป็นเซลล์ช่วงนี้ท่านจะต้องพยายามติดต่อลูกค้าเยอะๆถ้าค้าขายหรือว่าเป็นเซลล์ออกบูธได้ให้ออกบูธนะคะพยายามติดต่อลูกค้าเยอะๆท่านยิ่งขยับท่านยิ่งเดินทางยิ่งจะส่งผลดีกับตัวท่านชาวเมษท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางการติดต่อนะคะท่านเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถท่านจะ คือเป็นคนที่มักจะใช้หลักการในการใช้คำพูดพูดอะไรออกไปคนเขาก็เชื่อนะคะคนจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูด และเดินทางก็ถือว่า ราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นนะคะถือว่ามีข่าวดีค่ะในเรื่องของการงานอยากทำอะไรจะได้ทำนะคะช่วงนี้แต่ว่าท่านใดที่ทำงานประจำ พยายามอย่าประมาทในเรื่องงาน งานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง ท่านจะต้องเคลียร์งาน อย่าผลัดวันประกันพรุ่งมีงานให้รีบทำให้จบเพราะมันจะมีงานที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามานั่นเองนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีเมษ ท่านเป็นคนที่การเงินค่อนข้างที่จะเด่น เป็นคนที่มีกินมีใช้เป็นคนที่ ทรงเสียทรงเจ๊อะ มีใช้จ่ายไม่ขาดมือต่อยท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว ท่านก็ถือมีความรู้สึกว่าช่วงนี้หมุนเงินได้คล่องขึ้น นะคะอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้เพราะว่าท่านมีดวงได้สิ่งของมีดวงได้ของชิ้นใหม่ๆอาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านหรือไม่ก็ได้ซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามจะได้ซื้อบางท่านก็อาจจะ ได้เดินทางท่องเที่ยวได้ไปยังสถานที่ที่อยากจะไปด้วยช่วงนี้นะคะท่านมีดวงการเดินทางทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวบางท่านได้ท่องเที่ยวตั้งใจที่จะไปไหนจะได้ไปนะคะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะชาว ลัคนาราศีเมษเกี่ยวกับเรื่องราวภายในครอบครัวเรื่องการเงินท่านจะ มีดวงได้เงินพิเศษ มีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นนะคะถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหม ก็พอมีลุ้นนะคะช่วงนี้ พอมีลุ้น แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะรายจ่ายจะหมดเงินไปกับบุตรหลานบริวารคนในครอบครัวคู่ครองคนรัก รายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาจะเพิ่มเข้ามานะคะช่วงนี้ ท่านจะต้องไม่ประมาทด้านการใช้จ่ายถ้า ท่านวางแผนการใช้จ่ายได้ยิ่งดีนะคะแต่ถ้าท่านกำลังวิตกกังวลใจว่ากลัวจะไม่มีเงินใช้จ่าย ท่านมีเงินใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง มีดวงได้เงินพิเศษเช่นมีคนช่วยเหลือมีโชคลาภจากการพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองถ้ากำลังแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินจะสำเร็จนะคะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นเซลล์จะมีรายรับพิเศษพิเศษเข้ามานะคะถ้าท่านกำลังลุ้นเงินจากส่วนใดก็ตามเงินนั้นจะเกิดขึ้นเพราะว่าท่านมันจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกี่ยวกับการเงิน และเป็นเงินที่ท่านจะได้มา ไม่ใช่เงินที่ท่านนั้น ไม่ใช่เงินเดือน ไม่ใช่เงินที่คนอื่นให้ท่านเป็นประจำแต่มันจะเป็นเงินพิเศษแต่จะได้จากไหนเท่านั้นเองนะคะเหนือสิ่งอื่นใดก็อย่าประมาท เรื่องการใช้จ่ายเพราะว่าช่วงนี้ ท่านจะตกเป็นที่พึ่งของคนที่เขาเดือดร้อน เพราะท่านเป็นคนหาก็จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่นซะส่วนใหญ่ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านหรือจะได้ยื่นมือเข้าไปช่วยคนในครอบครัวเรื่องเงินเงินทองทอง โดยเฉพาะคนใกล้ชิดคนในครอบครัวช่วงนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาหรือไม่ก็เขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะวางแผนการใช้เงินให้ดีๆค่ะท่านจะได้ช่วยเหลือใครบางคนแน่นอนนะคะหรือท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงรายจ่ายที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็จะเพิ่มขึ้นทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ รายจ่ายบางอย่างที่ท่านจ่ายออกไปเกี่ยวกับคนรอบกายก็ถือว่าท่านเต็มใจที่จะจ่ายเพราะว่านี่คือความสุขของท่าน ได้ซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคู่ครองคนรักบุตรหลานคนในครอบครัวค่อนข้างที่จะเด่นนะคะเกี่ยวกับการเงินสำหรับชาว ลัคนาเมษในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดพลังงานในตัวท่านจะดึงคนเข้ามาหายังไงก็ดูให้ดีๆถ้าท่านอยากจะคุยด้วยเพราะว่าบางครั้งคนที่เข้ามาเขาก็ไม่ได้จริงใจอาจจะหวังเพื่อที่จะ หลอกลวง นะคะหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากตัวท่าน ดูให้ดีๆนะคะ เพราะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษ ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังนิดนึงนะคะก็คือว่า จะ ระวัง จะ ทะเลาะกับคู่ครองคนรักด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะชาวเมษจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่รักความสะอาดเป็นคนที่เจ้าระเบียบนะคะคู่ครองคนรักเขาอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจท่านบ้างนะคะยังไงก็ ใจเย็นๆนะคะช่วงนี้ถ้าท่านค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะ คู่ครองรักนะคะได้คู่ครองสายเปย์นะชาวลัคนาเมษ คู่ครองของท่านใจดีมากนะคะ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าใจร้อนเวลาที่ท่านอยู่กับเขา ต่อมาในเรื่องสุขภาพชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้ระมัดระวังอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะปวดหัวปวดตามข้อ เข่าข้อศอกเอวหลังคอบ่าไหล่ท่านใดที่เป็นไมเกรนหรือว่าท่านใดที่มีโรคประจำตัวเป็นความดันอยู่แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะในเรื่องการทำบุญแนะนำท่านทำบุญที่เกี่ยวกับเช่น 1. บริจาคยารักษาโรคบริจาคโลหิตบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ได้สิ่งใดจะให้โชคให้ลาภกับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนหลังก็คือ 1. ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน 2. จะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเข้ามานะคะและ 3. สำหรับท่านใดที่กำลัง ลุ้นอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นและเป็นเรื่องราวดีๆด้วยมันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับชาวเมษนะคะในช่วงนี้ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าจะทำอะไรอย่าประมาทนะคะระวังคำพูดและอารมณ์สวัสดีค่ะ